มีรายงานการพบเห็น UFO หลายครั้ง ทั้งที่มีหลักฐานมาแสดง และหลายเหตุการณ์มีเพียงคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้น หลายคนไม่ใช่คนดังหรือคนมีชื่อเสียง เขาเพียงเล่าในสิ่งที่เขาพบเจอให้ฟังเท่านั้น การพบเห็นจานบินของพวกเขาไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตในหน้าหนังสือพิมพ์มากนัก เราได้พยายามรวบรวมเหตุการณ์การพบเห็น UFO ในหลายๆเหตุการณ์ต่างเวลาต่างสถานที่มาให้ได้รับฟังกัน จานบินตกในเขตมหาสมุทรอินเดีย เดือนกันยายนปี 1862 กะลาสีชลาชาวเดนมาร์กคนหนึ่งได้เปิดเผยเรื่องราวสุดแปลกให้กับผู้สื่อข่าวฮูสตันโพสต์ฟังว่า ช่วงที่เขาเป็นผู้ช่วยกัปตันเรือเดินทะเล เรือของเขาได้เผชิญกับพายุพัดโหมกระหน่ำจนเรือแตก เขาและลูกเรือหลายคนรอดชีวิตจนกระทั่งว่ายไปถึงเกาะหินเล็กๆแห่งหนึ่ง ขณะนั้นได้เกิดพายุพัดอีกระลอกหนึ่ง ในช่วงเวลาต่อมาพวกเขาก็ได้เห็นวัตถุแปลกประหลาดลำใหญ่ บินไปชนกับหน้าผาบนเกาะตกลงมายังพื้นโลก พวกเขาได้เข้าไปสำรวจบริเวณที่เครื่องบินลึกลับตก พบว่ามันเป็นวัตถุบินที่มีลักษณะเครื่องไม้เครื่องมือแปลกประหลาดจากเครื่องบินทั่วไป พวกเขาได้พบศพมนุษย์ที่แต่งกายประหลาดกว่า 12 คน ผู้คนเหล่านั้นมีรูปร่างสูงใหญ่ผิดปกติ คะเนว่าความสูงไม่ต่ำกว่า 3 เมตรทุกคน พวกเขาได้นำซากวัตถุบินประหลาดนั้นมาทำเป็นแพ หลังจากนั้นก็ได้จัดการโยนศพมนุษย์แปลกประหลาดเหล่านั้นลงทะเลไป จากนั้นก็ได้ล่องแพต่อไป จนกระทั่งพบเรือเดินทะเลรัสเซียช่วยชีวิตเอาไว้ได้ ส่วนลูกเรือหลายคนบาดเจ็บสาหัสและได้สิ้นชีวิตก่อนพบเรือ ต่อมามีชายคนหนึ่งแสดงตนว่าเขาชื่อโอเลสัน ได้ร่วมเดินทางไปกับแพที่ทำจากซากวัตถุบินลึกลับ โดยได้แสดงหลักฐานเป็นแหวนวงหนึ่งที่ทำจากซากโลหะวัตถุบินลำนั้น ปรากฏการณ์ในปี 1941 ที่แหลมจิราโด รัฐมิสซูรี สหรัฐอเมริกา ชาเลตแมน ได้รายงานว่า ปู่ของเธอได้รับโทรศัพท์ให้ไปดูภาพอุบัติเหตุจานบินตก ลักษณะเป็นอากาศยานที่ไม่เหมือนเครื่องบินชนิดใดในโลกที่ประชาชนทั่วไปเคยเห็น ลักษณะของมันเป็นรูปจาน ซึ่งพังพินาศเป็นเศษชิ้นส่วนที่แตกกระจายทั่วบริเวณ นอกจากนั้นยังพบศพของมนุษย์ต่างดาว 3 ศพ นอนเรียงอยู่กับพื้น ลักษณะการแต่งกายสวมชุดติดกันจากศีรษะจนถึงเท้า ชุดแต่งกายคล้ายแผ่นอลูมิเนียม มีรอยพับ ไม่มีผมหรือขนตาตามร่างกาย ไม่มีหู สังเกตได้ว่ามีร่างเล็กมาก คล้ายร่างของเด็ก แต่ศีรษะใหญ่โตผิดปกติ แขนยาวและผอม ดวงตารูปไข่ ไม่มีจมูก มีปากเป็นรอยเส้นตรง ปรากฏการณ์ปลายเดือนกรกฎาคม ปี 1947 ภายในเขตทดลองขีปนาวุธ ไวท์แซนด์ รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา พันจ่าอากาศเอกคนหนึ่งได้เปิดเผยว่า นาวาอากาศเอก พอล เอฟ แฮมเล็ก ผู้บัญชาการสนามบินทหารอากาศ อาลาโมกอโด ได้สั่งให้พวกเขาพิมพ์รายงานพิเศษเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับวัตถุลึกลับตกลงมายังพื้นโลก เขาได้รับคำสั่งพิมพ์ด้วยตัวเองเพื่อปกปิดเป็นความลับ และได้เห็นภาพถ่ายวัตถุบินลึกลับลำนั้นด้วย ลักษณะของมันเป็นโลหะสีเงินยวงส่องแสง ปรากฏการณ์เดือนตุลาคม ปี 1947 เขตหุบเขาพาราไดซ์ รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา แฟรงค์ คัสลี เล่าว่า เห็นปรากฏการณ์จานบินตกในเขตหุบเขาพาราไดซ์ มลรัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ทิโมธี กู๊ด ได้เขียนเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ ตอนหนึ่งว่าเขาได้สัมภาษณ์เชียวมัน อีกราฟ พยานสำคัญคนหนึ่ง ซึ่งเขายอมเปิดเผยว่าเขาได้เห็นวัตถุบินขนาดใหญ่ รูปโดม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 36 ฟุต ลอยไปบนท้องฟ้า แล้วตกลงมาในหุบเขาพาราไดซ์ รัฐแอริโซนา ปรากฏการณ์ในวันที่ 25 มีนาคม ปี 1948 ใกล้เมืองแอสติก รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา แฟรงค์ คัสลี ได้เปิดเผยเรื่องจานบินตกใกล้เมืองแอสเท็ก สถานีเรดาร์ 3 แห่งได้ติดตามวัตถุประหลาดลำหนึ่ง ซึ่งบินอยู่ในระยะสูงประมาณ 9,000 ฟุต โดยใช้ความเร็วกว่า 18,000 นอต มันได้บินไปจอดนิ่งในระดับความสูง 10,000 ฟุต จากนั้นวัตถุลำนี้ก็บินต่ำลงต่ำลง และตกลงบนพื้นในที่สุด ต่อมาได้มีนักวิทยาศาสตร์ เจ้าหน้าที่รัฐบาล ตำรวจ และกองกำลังทหาร ยืนล้อมจานบินลำนั้น สังเกตได้ว่าเป็นจานบินขนาดใหญ่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 100 ฟุต ลักษณะคล้ายจานสองใบ คว่ำและหงายประกบกัน ตรงที่ประกบนั้นมีช่องเล็กๆ เรียงติดกันอยู่เป็นระยะระยะโดยรอบ และสามารถมองเห็นศพมนุษย์ต่างดาว 16 ศพอยู่ภายในยาน ลักษณะของมนุษย์ต่างดาวทั้งหมด รูปร่างเล็ก สูงประมาณ 3-4 ฟุต มีผิวหนังสีน้ำตาลอ่อน ลักษณะศพถูกเผาไหม้จนตัวดำเกรียม ดร.ลีโอ หนึ่งในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ ได้ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย ได้เปิดเผยว่า ศพมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้มีลักษณะแตกต่างจากมนุษย์ต่างดาว ที่ตกลงมาในเขตลอสเวลล์ คือพวกเขามีลักษณะคล้ายมนุษย์มากกว่า มีข่าวรายงานว่าได้มีการลำเลียงซากจานบินและศพของมนุษย์ต่างดาว ไปยังฐานบินทหารอากาศไลท์แพทเทอร์สัน ที่เดตัน รัฐโอไฮโอ ปรากฏการณ์เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 1948 ที่ลาเรโด เท็กซัส ข่าวที่ทำให้ผู้คนตื่นเต้นฮือฮาอีกครั้ง ข่าวนี้ก็คือวิลเลียม แม็กอินไต ได้นำภาพถ่ายสองภาพ เป็นภาพแสดงบริเวณจานบินตกเมื่อปี 1948 เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนาวาอากาศเอก จอห์น ดับเบิลยู โบเวน หัวหน้าหน่วยสารวัตรทหาร ที่กองบินทหารอากาศคาสเวล ได้รับมอบหมายงานโดยวางกองกำลังอารักขารอบบริเวณ เขาได้รวบรวมภาพถ่ายทั้งหมด แล้วส่งไปยังวอชิงตันดีซี ปรากฏการณ์เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 1950 ที่โคเปนเฮเกน เดนมาร์ก คริสเตียนเซนเดอร์ รายงานว่าเห็นจานบินสองลำบินผ่านบ้านพักในฟาร์ม ลำแรกบินผ่านไปแล้วจอดนิ่งอยู่กลางอากาศ ส่วนอีกลำหนึ่งตกลงมาบนพื้นโลก ในขณะที่กำลังตกลงมานั้น ได้เกิดระเบิด ชิ้นส่วนแตกกระจาย พร้อมแสงสว่างจ้าไปรอบทิศ ปรากฏการณ์เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ปี 1950 ที่อาร์เจนตินา อเมริกาใต้ ดร.เอนิเกล คาเลนตูนีบ็อกตา วิศวกรการเกษตร ได้รายงานว่า ขณะที่เขาได้ขับรถไปตามถนนชนบทในอาร์เจนตินา เขาได้เห็นจานบินลำหนึ่งตกลงมายังพื้นโลก เขาได้จอดรถและเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าซากจานบินได้รับความเสียหายไม่มาก และได้พบศพของมนุษย์ต่างดาว 3 ศพ หลังจากนั้นในวันต่อมา เขาได้พาเพื่อนกลับไปยังจุดที่จานบินตกอีกครั้ง และพบว่าจานบินลำนั้นได้หายไปแล้ว เหลือเพียงกองขี้เถ้าสีเทา ในขณะเดียวกันเขาก็เห็นจานบินรูปร่างคล้ายซิก้า บินอยู่เหนือท้องฟ้า และมีจานบินลำเล็กๆ2ลำบินตามไป สักครู่พวกมันก็บินหายไป ปรากฏการณ์เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ปี 1950 ที่กองบินทหารอากาศดีในเท็กซัส ขณะที่นาวาอากาศเอกโรเบิร์ต เวลลิงแฮม กำลังทดสอบเครื่องบินบางส่วนที่จะใช้กับเครื่องบิน F-94 อยู่นั้น พวกเขาได้รับรายงานว่ามีจานบินลำหนึ่งบินด้วยความเร็วสูง ขัดขวางการปฏิบัติงานของพวกเขาอยู่ ขณะที่มันบินผ่านมา พวกเขาได้เฝ้ามองติดตามอย่างไม่ลดละ ศูนย์บัญชาการหลายแห่งได้ติดตามเส้นทางการบินของมัน มันบินเลี้ยวหักมุมได้ 90 องศาด้วยความเร็วสูงมาก ลักษณะของมันไม่ใช่จรวดหรือขีปนาวุธชนิดใด สักครู่หนึ่งจานบินลำดังกล่าวก็ตกลงมา ระหว่างพรมแดนเท็กซัสกับเม็กซิโก ในบริเวณดังกล่าวมีกองกำลังทหารติดอาวุธล้อมอยู่บริเวณนั้น นาวาอากาศเอกโรเบิร์ตและเพื่อนได้พิจารณาเศษชิ้นส่วนของจานบินที่ตกอย่างละเอียด มีลักษณะคล้ายกับสิ่งที่ผลิตจากรังผึ้ง คล้ายกับเป็นโลหะที่ร้อนมากแล้วเปลี่ยนสภาพให้มันเย็นอย่างรวดเร็ว มองดูคล้ายเหล็กกล้าผสมกับแมกนีเซียม แต่มีคาร์บอนผสมอยู่มาก เขาพยายามทำให้มันร้อนขึ้นโดยใช้ไฟพ่นเชื่อมโลหะ ปรากฏว่ามันไม่ละลาย ต่อมานาวาอากาศเอกโรเบิร์ตได้นำชิ้นส่วนโลหะไปให้ช่างโลหะทหารเรือในเมืองเมกิสทาวน์วิเคราะห์ดูหลายวัน รวมทั้งช่างทหารคนอื่นที่เชี่ยวชาญในการเชื่อมโลหะ แต่พวกเขาก็ไม่มีใครทราบว่าเศษชิ้นส่วนนั้นเป็นโลหะประเภทใด จากนั้นไม่กี่วันนาวาอากาศเอกโรเบิร์ตก็ได้รับคำสั่งให้ปกปิดเรื่องโลหะดังกล่าวเป็นความลับ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ